ในชุดนี้น่าสนใจมากผมชอบมากเลย มันออกแนวเหมือนซีซั่นนี้นะ แต่มันคือมันซีมันถึงว่าโทนสีมันคล้ายๆกันนะฮะ สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะ และวันนี้นะฮะก็จะมีทางด้านของ spoil กล่อง X-mas ใช่กล่องคริสต์มาสนั่นแหละ ที่ผมเคยได้ spoil ไปแล้วนิดนึงนะฮะ แต่ว่าอันนั้นยังไม่ได้ detail เท่ากับคลิปนี้นะ แล้วมันก็เป็นไปได้ด้วยนะว่าของคริสต์มาสอันนี้อาจจะไม่ใช่กล่องพรีเมียมนะฮะ เพราะว่าชุดที่ดูน่าสนใจมันมีเยอะมากๆ ออกแนวเหมือนกับตอนอียิปต์เลยแหละ ที่มันมีประมาณ 4-5 ชุดแล้วแบบมันมาเป็น spin อันเดียวกันอะแต่เป็นของแดง 5 อัน หรือแม้แต่ชุดคิวคีต้องเซตไปนี่ไอชุดพวกนี้ฮะซึ่งมันก็มาพร้อมๆกันใช่ไหมฮะและเป็นไปได้สูงนะฮะที่คลิปนี้อาจจะไม่ใช่กล่องพรีเมียมแต่มันก็เป็นไปได้ว่ามันจะเป็นของพรีเมียมเพราะว่าตอนที่เขา crack ข้อมูลมาอยู่ในกล่องพรีเมียมนั่นแหละแต่มันก็เป็นไปได้นะที่อาจจะไม่อยู่ซึ่งฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะ หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปพูดถึงชุดพวกนั้นนะฮะผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะฮะสำหรับสายดองเพจนะฮะสายดองเพจนะหรือก็คือไอ้ น้ำเงินนี่นะฮะคือมันดองได้มากสุดแค่999นะฮะแล้วถามว่าที่เหลือจะไปไหนล่ะที่เหลือมันก็จะดองอยู่ในเมลของเรานะซึ่งมีเวลาอยู่แค่30 วันเท่านั้นแล้วแบบเอาไม่นะผมมีบานเลยเนี่ยแย่แล้วสิ ก็อย่าดองเพจนะฮะอย่าดองก็เลยคิดว่า จะมาใช้สักหน่อยนะฮะแล้วเนื่องจากว่าผมได้อัพ M16 ไปแล้วแหละแล้วมันก็ค่อนข้างแรนะ M16 กระบอกนี้นะผมก็เลยคิดอยู่ว่าอัพสักหน่อยดีกว่าอัพไปทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าเพจเราเต็มแล้วผมก็เคยอัพมาแล้ว1คันเป็นกระบอกเดียวแหละที่ผมอัพมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะฮะแต่ก็อัพมาแล้วก็เลยคิดว่าอัพต่อสักหน่อยก็ได้มั้งเพราะไหนๆก็เสียไป2 material แล้วเนาะผมก็เลยแบบ สักหน่อยก็ได้มั้งเนาะ กดไปแล้วแหละ <laughs> ซึ่งได้เป็นทางด้านของ Advanced Form ต่างจากรูปร่างแรกอยู่นิดนึงนิดนึงแล้วจากนั้นก็จะมีทางด้านของ Q Effect ในภายหลังนะฮะก็เพื่อนๆคิดว่าผมควรอัพดีไหมอ่ะเพราะผมอัพได้นะผมอัพได้นะผม material เหลือเยอะมากก็ไม่ได้อัพจนตันนะแต่ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆแหละคือตอนนี้มันยังพอที่จะแบบเอาไปอัปเกรดของใหม่ได้อยู่นะฮะถ้าเกิดมันเข้ามาเนาะก็เลย โอ้แล้วก็มีกล่องดองในคลังผมเต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่มีแล้ว ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ใช้กล่องไปให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกับทางด้านของ spoil ในวันนี้เลยละกัน หลังจากผมเปิดขยะพวกนี้หมดนะฮะไม่รู้มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมดองอะไรไปบ้างเนี่ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อของเหลือของเศษเหลือชัวร์ป้าอุ้ยมีตั้งแต่ <laughs> มีของซีซั่น13ด้วย ไม่ตายเถอะลูกนี้ผมน่าจะเก็บแบบอารากองจากแต่ละซีซั่นมานะนี่ก็ เจ๋งดีเหมือนกันนะเก็บไว้เป็นของแบบ ของประดับในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้อย่างนั้นก็เท่เหมือนกันนะแต่ก็คงไม่ทันแล้วแหละ ไม่ทันแล้วแหละ นี่ผมจะมีทุกซีซั่นเลยไหมเนี่ยมีซีซั่น14ด้วย แล้วก็ซีซั่น12 what the fuck เอามาทุกซีซั่นนี่แหละ ผมก็น่าจะเปิดหมดแล้วนะก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจแน่จริงๆไอ้ของน่าสนใจมันก็มีแหละแต่ก็แบบมีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้อะไรมาก ไปเดี๋ยวเราไปต่อกับ spoil ของวันนี้เลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยการเปิดตัวสั้นๆจากการดู trailer กันก่อนแล้วกันนะซึ่งใครอยากดูตัวเต็มก็สามารถดูที่ใต้ description ผมได้เลยนะฮะแต่ สำหรับใครที่อยากดูไปพร้อมๆกับผม ก็มาดูด้วยกันเลย ในชุดนี้น่าสนใจมากผมชอบมากเลย มันออกแนวเหมือนซีซั่นนี้นะแต่มันคือมันซีมันถึงมันโทนสีมันคล้ายๆกันนะฮะ แต่ดูเก๋กว่าด้านข้างเป็นหมาป่าด้วยเท่เท่เท่เนี่ยเป็นของแดงนะเป็นของแดงนะฮะน่าสนใจนะน่าสนใจผมชอบมากเลยส่วนอันนี้ก็เป็น M24 เนาะ ไอ้รถคันนี้ก็ผมก็เคย spoil ไปแล้วนะซึ่งเป็นรถที่น่าสนใจมากและสวยอยู่นะผมชอบมากผมชอบมาก ใช้ได้และโดยเฉพาะกระเป๋าผมชอบกระเป๋ามากเลยนะ คือมันดูสวยหรูแบบเรียบง่ายคือโทนมันดูสวยนะเพราะมันมีท่อกับขาวว่าเข้ากันมากแล้วก็มีน้ำเงินด้วยที่ค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็ทางด้านของ SK เนาะแล้วก็กระทะก็โอเคโอเคไม่แย่มากไม่แย่มากแล้วก็ระเบิดเนาะ ระเบิดก็ดูสวยดีนะแต่ว่าเสียดายที่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะฮะและที่เหลือก็น่าจะเป็นชุดเก่าๆจากซีซั่นก่อนๆหน้านี้เนาะแล้วถัดมานะฮะก็จะมีทางด้าน ของ trailer เพิ่มนิดหน่อยนะหรือตัวอย่างเพิ่มนิดหน่อยซึ่งผมเดาว่าเป็นชุดแดงเหมือนกันนะเป็นไปได้สูงมากเลยนะเนี่ยเพราะมันมีชุดแดงเยอะเพราะมันมีแบบชุดที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะฮะมันทำให้ผมคิดว่ามันเป็นไปได้สูงมากๆที่ มันจะมีให้สุ่มแบบหลายๆชุดอีกนะ อันนี้ก็เป็นชุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะถ้าพูดถึง คือ trailer เขาทำมาได้ดีนะ ตัวอย่างทำมาได้ดีมาก เนี่ยพอมันมีชุดแดงมากกว่า2ชุดผมก็เลยรู้สึกแบบ มันเป็นไปได้สูงมากเลยนะที่จะแบบเป็นเหมือน lucky spin ที่มันมีประมาณ 4-5 ชุดเนี่ยแต่ก็เป็นการคาดเดาเฉยๆนะแต่กระเป๋าน่ารักมากกระเป๋าน่ารักมากผมชอบมากเลยแล้วก็มีทางด้านของสกาเฟอร์นันส์ ก็เฉยๆนะสกาอันใหม่ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะฮะแล้วก็กระทะนั่นเองเนาะก็โอเคก็โอเค ไอเคที่เข้าหรือยังยังไม่ได้เข้าใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าผมเคยรีวิวไปหรือยังหรือว่าเคยรีวิวอันที่มันใกล้เคียงไปหรือเปล่าแต่มันเป็นไอเคที่สวยมากนะแบบสวยจริงๆและนี่ก็คือ trailer อีก trailer หนึ่งนะฮะ นี่แกน่ารักน่ารัก ผมชอบนะ เหมือนรอบนี้เขาตั้งใจทำ trailer มาดีมากอะ trailer ดีมาก trailer ดีมาก กลับกลายเป็นหุ่นหมดแล้วเหมือน Toy Story เลยฮะ น่ารักดีน่ารักดี และนี่ก็อาจจะอยู่ใน Lucky Spin นะฮะ นี่ก็เป็นชุดใหม่เหมือนกันนะ แต่เห็นเขาระบุว่าเป็นไปได้ที่จะอยู่ใน Lucky Spin นะ ซึ่ง ไม่รู้สิ มันมีชุดเก่าอยู่ด้วยนะเนี่ยแต่มันเป็นชุดชมพูไง ผมก็เลยคิดว่าเป็นไปได้อาจจะเป็นกระดานการันตีก็ได้นะ หรือว่าเป็นหนึ่งในชุดชมพูที่อยู่ใน Lucky Spin จากพวกชุดแดงๆเมื่อกี้นะ เป็นไปได้เหมือนกัน เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ที่แน่คือพวกนี้มาแน่ครับช่วงคริสต์มาสนั่นเองเนาะ ซึ่งไม่นานมากแน่นอน เพราะช่วงนี้ก็เริ่มจะมีแบบต้นไม้คริสต์มาสอะไรขึ้นมาแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนสังเกตดูดีหลายๆที่ก็เตรียมพร้อมสำหรับเทศกาลนี้อยู่แล้วเนาะ อันนี้คือกระเป๋า ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าเคยมาหรือเปล่า ผมจำได้ว่าเหมือนเคยมาไปแล้วรอบหนึ่งนะ ที่แน่คือไอชุดชมพูอะครับ ชุดชมพู Nutcracker พวกเนี้ย คือเคยมาแล้วนะ เคยมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เคยมาแล้ว แล้วผมก็เคยพยายามจะเอาละ แล้วก็ไม่ได้นะครับ ดวงของผมนี่คือมันไม่มีตั้งแต่ต้นแล้วแหละ ถ้าเกิดผมมีแบบทุนในเรื่องของดวงตั้งแต่ต้นผมก็อาจจะสมได้แหละ แต่ว่ามันไม่มีตั้งแต่ต้นนะฮะ แล้วตอนปลายก็ยังไม่มีเหมือนกัน ให้ตายในชีวิตบัดซบ อันนี้ก็ trailer อีกหนึ่งอันเลยนี่ เยอะมากเลยนะ trailer และอันนี้ก็คือของที่หลุดมาน่าจะอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะนะอาจจะ ซึ่งมี voice เสียงพิเศษที่เป็นตัวละครพิเศษด้วยนะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ชุดก็ดูสวยนะผมชอบชุดมากเลยแต่ผมสนใจไอ้ตรงเสียงมากกว่าคือเสียงเนี่ยเป็นอะไรที่ unique มากเลยนะฮะเสียงในเกมเนี่ยเวลาเรากดแบบเรียกเจอศัตรูเจออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะผมชอบเสียงญี่ปุ่นมากแล้วแบบผมพลาดมากจริงๆผมก็เลยไม่อยากพลาดอีกแล้วนะถ้าเกิดมันมีเสียงที่น่าสนใจมาจริงๆเนี่ยผมอยากจะส่งไม่ได้จริงๆนะอันนี้ระเบิดนี้ก็เป็นระเบิดที่สวยนะฮะผมก็เคย spoil ไปแล้วเนาะและรถนี้เหมือนจะเคยมาแล้วนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิด น่าจะเคยมาแล้วแหละ ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะสำหรับ spoil ในวันนี้นะก็ถือว่ามีของน่าสนใจเยอะมากๆเลยนะโดยเฉพาะของที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนั่นเองเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเยอะขนาดไหนแต่ที่รู้คือมาเยอะแน่ๆนะของซีซั่นนี้ยังมีอีกเยอะนะฮะให้เพื่อนๆได้เสียตังค์กันนะรวมทั้งของอัปเกรดอย่างเช่นปืนมินิที่กำลังจะมาแล้วน่าจะมาในธีมคริสต์มาสแหละเพราะว่าเนื่องจากว่ามันออกแนวเป็นเพนกวินแล้วก็ออกแนวเป็นแบบว่ากู้โลกเหนือเนาะซึ่งมันก็คล้องจองกับธีมคริสต์มาสเป็นไปได้สูงมากๆที่จะมาในเร็วๆนี้เพราะส่วนใหญ่นะฮะเวลามันมีแบบปืนลองอย่างเช่น SMG หรือปืนเคาะมาเนี่ยมันจะต้องมีปืนหลักเช่นปืน M24 AW หรือว่า M4 อะไรเงี้ยที่เป็นเวล7มาแบบแน่นนะสักกระบอกหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้เขาจะทำหรือเปล่านะหรือว่าเขาอาจจะคิดว่า M4 เยอะไปแล้วก็เลยแบบลองปืนอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะฮะก็ที่เหลือก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามารับชมกันด้วยและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบาย